สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูท๊อปในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคน ไปดูกันซิว่า วัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเรา มีอะไรบ้างที่เหมือนกันคล้ายกันและแตกต่างกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูจะพานักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคน ไปพบกับเนื้อหาการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ได้เลยครับ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นภูมิปัญญาที่ผู้คนในแต่ละสังคมสร้างสรรค์ขึ้น วัฒนธรรมจึงเป็นภูมิปัญญาทางสังคมอย่างหนึ่ง วัฒนธรรมไทย แบ่งวัฒนธรรมออกเป็นสี่ภาค ประเทศไทยมีวัฒนธรรมประจำชาติเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา วรรณคดี ศิลปะ ดนตรี อาหาร การแต่งกาย ล้วนเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างและสั่งสมมาตั้งแต่อดีต วัฒนธรรมด้านศิลปะการแสดง ภาคเหนือจะมีการแสดงฟ้อนเล็บ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีการแสดงโปงลาง ภาคกลางจะมีการแสดงหนังใหญ่ ภาคใต้จะมีการแสดงลิเกฮูลู วัฒนธรรมด้านอาหาร ภาคเหนือ น้ำพริกหนุ่ม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส้มตำ ภาคกลาง แกงเขียวหวาน ภาคใต้ แกงไตปลา วัฒนธรรมของภาคเหนือ บ้านจะประดับด้วยกาแล ใช้ดินขอในการมุงหลังคา ด้านการแต่งกาย ผู้ชายนุ่งกางเกงที่เรียกว่าเตี่ยว สวมเสื้อม่อฮ่อม ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นยาวเกือบถึงตาตุ่ม ใส่เสื้อคอกลมแขนยาว ด้านอาหาร ได้แก่ แกงฮังเล น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว ข้าวซอย ด้านศิลปะการแสดง ได้แก่ ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเงี้ยว ตีกลองสะบัดชัย วัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านจะมีลักษณะใต้ถุนสูง ทำหน้าต่างเป็นช่องแคบๆ ด้านการแต่งกาย ผู้ชายจะใส่เสื้อคอกลม ใช้ผ้าขาวม้าคาดเอว ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น ใส่เสื้อคอกลมแขนยาว ด้านอาหาร ได้แก่ ปลาร้า ส้มตำ ลาบก้อย ด้านศิลปะการแสดง ได้แก่ เซิ้ง หมอลำ การแสดงโปงลาง วัฒนธรรมของภาคกลาง บ้านจะมีลักษณะที่มีใต้ถุนสูง หลังคาหน้าจั่ว หน้าต่างกว้าง ด้านการแต่งกาย ผู้ชายใส่เสื้อคอกลม มีผ้าขาวม้าพาดบ่า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอกลม ด้านอาหาร ได้แก่ ต้มยำ แกงส้ม น้ำพริกปลาทู แกงกะทิ ด้านศิลปะการแสดง ได้แก่ รำกลองยาว รำโทน ละครชาตรี หนังใหญ่ วัฒนธรรมของภาคใต้ บ้านจะมีลักษณะเป็นบ้านยกพื้นสูง เสาจะวางอยู่บนตอ หลังคาทรงสูงลาดเอียง ด้านการแต่งกาย ผู้ชายนุ่งผ้าสรง ใส่เสื้อคอตั้ง สวมกางเกงขายาว ผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น หรือผ้าปาเต๊ะ ใส่เสื้อคอกลม ด้านอาหาร ได้แก่ แกงเหลือง แกงไตปลา ข้าวยำ น้ำบูดู ด้านศิลปะการแสดง ได้แก่ โนรา หนังตะลุง ลิเกฮูลู เต้นรองเงง ที่มาของวัฒนธรรมไทยแบ่งได้เป็นห้าปัจจัยดังนี้ สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากการมีที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก อิทธิพลจากพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศไทยเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่สามและหยั่งรากลึกในสังคมไทย เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่เคารพนับถือ อิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นอีกศาสนาหนึ่งจากอินเดียที่เข้ามามีบทบาทต่อสังคมไทยนับตั้งแต่อดีต ทำให้เกิดวัฒนธรรมด้านลัทธิความเชื่อหลายอย่าง ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ สังคมไทยมีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ทำให้มรดกทางวัฒนธรรมบางอย่างได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมไทยในปัจจุบัน การรับเอาวัฒนธรรมอื่นมาปรับใช้ วัฒนธรรมภายนอกที่คนไทยรับเอาเข้ามาปรับใช้ในช่วงแรก จะเป็นวัฒนธรรมอินเดียเกี่ยวกับศาสนา ลัทธิความเชื่อ ลักษณะการปกครอง ขณะเดียวกันในสมัยสุโขทัยมีการติดต่อกับจีน จึงรับเอาวัฒนธรรมต่างๆของจีน โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาปรับใช้ ลักษณะของวัฒนธรรมไทย เป็นวัฒนธรรมแบบเกษตรกรรม คนไทยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ดังนั้นวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตส่วนใหญ่จึงมักเกี่ยวกับน้ำและการเกษตร เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรม การดำเนินชีวิตในสังคมไทยจะมีการประกอบพิธีกรรมด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด โกนผมไฟ แต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ ครบรอบอายุ งานศพ ซึ่งจะมีทั้งพิธีในทางพระพุทธศาสนา และศาสนาพราหมณ์ฮินดูผสมผสานกัน เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือการกุศลตามหลักศาสนา คนไทยนิยมทำบุญในงานเทศกาลต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาติและอาวุโส สังคมไทยมีความสัมพันธ์โดยยึดหลักอาวุโส คนที่มีอายุน้อยกว่าจะให้ความเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่า เพราะถือว่าผู้อาวุโสเป็นผู้ที่สูงด้วยประสบการณ์ เป็นวัฒนธรรมที่มีการผสมผสาน ได้รับการผสมผสานทางวัฒนธรรมมาจากสังคมอื่น เช่น การรับเอาวัฒนธรรมด้านลัทธิความเชื่อ และการประกอบพิธีกรรมศาสนามาจากสังคมอินเดีย เป็นวัฒนธรรมที่นิยมความสนุกสนาน กิจกรรมของสังคมไทยส่วนใหญ่จะมีการสอดแทรกความสนุกสนานไว้ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง รำ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้าน
ตอนที่ เก้า ความคล้ายคลึงและความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่ง ลักษณะของวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นวัฒนธรรมสังคมเกษตร หนึ่งจุดสอง เป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสาน หนึ่งจุดสาม เป็นวัฒนธรรมที่มีศาสนาและลัทธิความเชื่อเป็นรากฐาน และ หนึ่งจุดสี่ เป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเฉพาะของตน สอง ความคล้ายคลึงและความแตกต่างของวัฒนธรรม สองจุดหนึ่ง วัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัย ความเหมือนคือ เนื่องจากเป็นเขตร้อน ที่พักอาศัยจึงเป็นเรือนยกสูง มีใต้ถุน หลังคาทรงจั่ว ความต่าง คือ การตกแต่งจะแตกต่างไปตามแต่ละความเชื่อของแต่ละถิ่น เช่น เรือนไทยของประเทศไทย เรือนปั้นหยาของประเทศพม่า สองจุดสอง วัฒนธรรมด้านการนับถือศาสนา ความเหมือน พิธีกรรมทางศาสนา ลัทธิความเชื่อต่างๆของพม่า ลาว กัมพูชา จะคล้ายคลึงกับไทย เช่น การทำบุญตักบาตร การสวดมนต์ไหว้พระ ความต่าง สำหรับประเทศมาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม จึงมีวัฒนธรรมแบบอิสลาม เช่น การทำละหมาด การถือศีลอด สองจุดสาม วัฒนธรรมด้านประเพณีและพิธีกรรม หากชาติใดมีรากฐานการนับถือศาสนาเป็นพระพุทธศาสนา ประเพณีและพิธีกรรมก็จะคล้ายคลึงกับไทย คือ เมียนมา ลาว กัมพูชา หากชาติใดมีรากฐานการนับถือศาสนาเป็นอิสลาม ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบมุสลิม คือ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน หากชาติใดมีรากฐานความเชื่อแบบจีน ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบจีน คือ เวียดนาม สิงคโปร์ หากชาติใดมีรากฐานแบบตะวันตก ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบตะวันตก คือ ฟิลิปปินส์ สองจุดสี่ วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ชุดประจำชาติมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนตามรูปแบบค่านิยมของแต่ละชาติ หากตัดชุดประจำชาติออก ในความเป็นจริงของวัฒนธรรมการแต่งกายจะไม่แตกต่างกันมาก โดยเฉพาะในสังคมเมือง ชายนิยมใส่เสื้อกับกางเกง หญิงนิยมใส่เสื้อกับกระโปรงหรือกางเกง สองจุดห้า วัฒนธรรมด้านภาษา มีเพียงลาวที่มีภาษาคล้ายคลึงกับไทย แต่ละประเทศมีภาษาเป็นของตนเอง มีภาษาอังกฤษและจีน เป็นภาษากลางในการสื่อสารในภูมิภาค และ สองจุดหก วัฒนธรรมด้านอาหาร อาหารคล้ายไทย คือ ลาว เมียนมา กัมพูชา เนื่องจากเป็นกลุ่มประเทศที่ใกล้เคียงกันทางภูมิศาสตร์ อาหารส่วนอื่นๆ ก็ปรุงคล้ายๆกัน เน้นกะทิ เครื่องเทศไม่แรงมาก รสจัด ทั่วทั้งภูมิภาครับประทานข้าวเป็นอาหารหลักเหมือนกัน
วัฒนธรรมกับปัจจัยในการสร้างความสัมพันธ์อันดี วัฒนธรรมที่เป็นปัจจัยในการสร้างความสัมพันธ์อันดี วัฒนธรรมด้านศาสนา ทุกศาสนาล้วนมีหลักธรรมคำสอนสำคัญที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือให้กระทำความดี ละเว้นกระทำสิ่งที่ไม่ดี ให้ศาสนิกชนมีความรักความเมตตา วัฒนธรรมด้านภาษา ภาษาเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในการนำไปสู่ความเข้าใจอันดีระหว่างกัน วัฒนธรรมด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณี ถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของทุกสังคม เป็นเครื่องมือช่วยจรรโลงจิตใจผู้คน ให้สดชื่นเบิกบาน สงบคิด และทำแต่สิ่งที่ดี วัฒนธรรมด้านการศึกษา การศึกษาช่วยสร้างความเจริญงอกงามทางด้านสติปัญญาให้แก่ผู้คน ซึ่งเมื่อผู้คนมีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด ย่อมจะหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างสันติวิธี วัฒนธรรมด้านเนติธรรม วัฒนธรรมด้านกฎหมาย หรือขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีความสำคัญเสมอด้วยกฎหมาย หรือการกระทำบางอย่างที่ไม่มีกฎหมายห้ามไว้ แต่ถ้าใครทำเข้าก็เป็นที่รังเกียจของสังคม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ที่เราเรียนกันจบไปแล้วนะครับ ครูก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้ความรู้กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้า ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ขอให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง ติดตามกันให้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนที่ตั้งใจดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ